สวัสดีค่ะนักเรียน กลับมาพบกับครูอีกครั้งนะคะ วันนี้ครูจะนำความรู้ในเรื่องของการหาปริมาตรของรูปเรขาคณิตสามมิติที่ประกอบด้วยทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก เราไปรู้จักวิธีการหาปริมาตรกันค่ะ ปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเป็นปริซึมชนิดหนึ่งที่เรียกว่าปริซึมสี่เหลี่ยมมุมฉาก ซึ่งการหาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเป็นดังนี้ จากรูปนะคะ เราจะพบว่าเป็นปริซึมที่มีฐานนะคะ ที่มีฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีด้านกว้าง ด้านยาวนะคะ และมีความสูงค่ะ ในการหานะคะ ในการหาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก จะหาได้จากความกว้างคูณความยาวคูณความสูงค่ะ ซึ่งความกว้างคูณความยาวก็คือ ก็คือพื้นที่ของสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ในที่นี้ในเมื่อฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ด้านกว้างคูณด้านยาว เราจึงใช้คำว่าพื้นที่ฐานคูณกับสูงค่ะ เพราะฉะนั้นการหาปริมาตรทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ เราสามารถหาจากความกว้างคูณความยาวคูณความสูง หรือพื้นที่ฐานคูณสูงก็ได้ค่ะ จากรูปนะคะ ให้เราหาปริมาตรของทรงสี่ของปริซึมรูปนี้นะคะ จากรูปนักเรียนเห็นว่าเป็นปริซึมสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ ฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีด้านกว้างคือ สาม นะคะ ด้านยาวคือ ยี่สิบ สังเกตว่ามันไม่มีหน่วยนะคะ เราจะใช้คำว่าหน่วยเฉยๆนะคะ ทีนี้ในการหาปริมาตรค่ะ สูตรก็คือพื้นที่ฐานคูณกับสูง ฐานคือ สาม นะคะ คูณกับ ยี่สิบ ส่วนความสูงคือ ห้า ค่ะ อันนี้เราสามารถดูสามารถข้างล่างนะคะ ข้างล่างนี้ อ่ะ ดูนะคะ ทำไมตัวนี้พื้นที่ฐานของเราจึงใช้ สามคูณห้า ตรงนี้สามารถเป็นฐานก็ได้นะคะ ตรงนี้ ตรงนี้เป็นฐานก็ได้ หรือข้างล่างค่ะ ข้างล่าง ข้างล่างนี้เป็นฐานก็ได้นะคะ เพราะนั้นได้หมดนะคะ นักเรียนจะใช้ตรงไหนเป็นฐาน ตรงไหนเป็นความสูงก็ได้นะคะ จากรูปนี้ครูขออนุญาตใช้เป็นฐานคือ สาม นะคะ คูณกับความกว้างคือ ห้า และคูณกับความสูงคือ ยี่สิบ ซึ่งจริงๆแล้วผลลัพธ์ก็ได้เท่ากัน นั่นคือ สามร้อย นะคะ หน่วยของการหาปริมาตรก็คือลูกบาศก์ค่ะ อันนี้ไม่มีหน่วยอะไรนะคะ เราจะใช้คำว่าลูกบาศก์หน่วยแทนนะคะ รูปต่อมาค่ะ รูปต่อมานะคะ อันนี้นะคะเป็นปริซึมสี่เหลี่ยมมุมฉากเหมือนกันนะคะ ในการหาปริมาตรก็คือพื้นที่ฐานคูณกับสูงนะคะ พื้นที่ฐานก็เป็น แปดคูณสามสิบ แล้วก็คูณแปด อันนี้เห็นไหมคะ จากรูปเมื่อกี้นี้เราใช้ฐานคือข้างหน้านี้ถูกไหมคะ แต่อันนี้เราใช้ฐานคือด้านล่างละ เราใช้ฐานคือด้านล่างนี้นะคะ ก็คือกว้าง แปด ยาว สามสิบ และสูงคือ สูงคือ แปด นะคะ คำตอบที่ได้ก็จะกลายเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ หน่วยคือลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ ดังนั้นปริมาตรของปริซึมสี่เหลี่ยมจัตุรัสเท่ากับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือ แปด กับ แปด นะคะ อ่ะ โอเค แล้วถ้าเป็นรูปนี้บ้างล่ะ เห็นไหมคะ ถ้าเป็นรูปนี้เราไม่มีสูตรพื้นที่ตัวนี้ ถูกไหมคะ เราไม่มีสูตรพื้นที่รูปตัว L นี้เลยนะคะ แต่เราสามารถจัดการวิธีการหาปริมาตรรูปทรงนี้ได้ค่ะ โดยนะคะ โดยจากรูปนี้ค่ะ จากรูปเมื่อกี้นะคะ เราจะแบ่งเป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากทั้งหมด แล้วแต่เลยว่าเราจะแบ่งเป็นกี่รูปนะคะ จากรูปนี้ค่ะ ครูแบ่งออกเป็นสองส่วนค่ะ แบ่งออกเป็นสองส่วน ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ครูแบ่งออกเป็นสองส่วน ตรงนี้นะคะ เป็นส่วนที่หนึ่งนะคะ ชิ้นที่ โอเค ชิ้นที่หนึ่งกับชิ้นที่สองนะคะ แล้วเราก็จะเอาปริมาตรของชิ้นที่หนึ่งกับปริมาตรของชิ้นที่สองมารวมกันค่ะ ปริมาตรชิ้นที่หนึ่งนะคะ เกิดจากพื้นที่ฐานคูณสูงเหมือนกัน ก็เป็นอะไรคะ ส่วนที่หนึ่งจะเกิดจากฐานคือหกคูณสิบและสูงคือแปดค่ะ ได้เท่ากับสี่ร้อยแปดสิบนะคะ สี่ร้อยแปดสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร ส่วนที่สองค่ะ ส่วนที่สองก็คืออะไรคะ เก้า ห้าคูณกับเก้า แล้วคูณกับแปดนะคะ เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ สามร้อยหกสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร จากนั้นเราก็จะเอาปริมาตรส่วนที่หนึ่งกับปริมาตรส่วนที่สองมาทำไมคะ มารวมกัน ดังนั้นรูปเรขาคณิตสามมิติรูปนี้นะคะ มีปริมาตรเท่ากับ สี่ร้อยแปดสิบ บวกกับ สามร้อยหกสิบ คำตอบคือ แปดร้อยสี่สิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร เห็นไหมคะว่าเราไม่ได้มี การหาพื้นที่ฐานที่เป็นรูปตัว L แต่เราสามารถแบ่งรูปตัว L เนี้ยนะคะ ฐานที่เป็นรูปตัว L ตรงนี้เห็นไหมคะ รูปตัว L ตรงนี้ค่ะ แบ่งออกเป็นสองส่วน มันก็จะกลายเป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากสองรูป แล้วก็เอาทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากสองรูปเนี้ยค่ะ มารวมกันก็จะกลายเป็นปริมาตรของรูปเรขาคณิตสามมิติทั้งทั้งหมดนะคะ ะ ถ้าเป็นรูปนี้บ้างล่ะ นักเรียนคิดว่าจะมีวิธีการหายังไงคะ ก็คล้ายเดิมเลย ถูกไหมคะ คล้ายเดิมเลยก็คือการแบ่งออกเป็นชิ้นๆค่ะ นักเรียนคิดว่าข้อนี้นักเรียนจะแบ่งในลักษณะไหน นะคะ ลองคิดไปพร้อมๆกับครูนะคะ รูปนี้ค่ะ นะคะ ครูแบ่งออกมาเป็น รูปที่หนึ่งนะคะ รูปที่สอง ครูแบ่งแนวนอนนี้นะคะ แบ่งตามแนวนอนนี้ก็จะได้ออกมาเป็นสามรูปนะคะ จะแบ่งแนวนอนหรือแนวตั้งก็ได้สามรูปเหมือนกันนะคะ ครูแบ่งแนวนี้ ได้สามรูปนะคะ โดยชิ้นที่หนึ่งค่ะ ชิ้นที่หนึ่งจะเกิดจาก สี่คูณสิบสองคูณสิบห้า สี่เรารู้ เห็นไหมคะ เรารู้ว่าตรงนี้คือเลขสี่แน่ๆนะคะ ตัวนี้คือเลขสี่แน่ๆ แล้วสิบสองตัวนี้มาจากไหนล่ะ ตัวนี้คือกว้างสี่ ยาวคือด้านนี้ ถูกไหมคะ นักเรียนสังเกตว่ามันมีสัญลักษณ์ตัวนี้ก็คือสัญลักษณ์การเท่ากัน เห็นไหมคะ ว่า หนึ่ง นี้คือสี่ ถูกไหมคะ ตรงนี้อีกสี่ ตรงนี้อีกสี่ เพราะฉะนั้นเส้นนี้ทั้งเส้นจะยาวเท่ากับ สิบสอง นะคะ และคูณความสูงของปริซึมด้านนี้ก็คือ สิบห้า ค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้จะได้เท่ากับ เจ็ดร้อยยี่สิบ ลูกบาศก์นิ้วนะคะ ส่วนที่สองค่ะ ส่วนที่สอง การหาปริมาตรจะเกิดจาก สี่คูณแปดคูณสิบห้า สี่ ก็คือตรงนี้ ถูกไหมคะ แปด คือตรงนี้ เห็นไหมคะ ตรงนี้ สี่ ตรงนี้อีก สี่ เป็น แปด นะคะ แสดงว่าด้านยาวๆ แปด แล้วสูงก็คือ สิบห้า ปริมาตรที่ได้จะได้เท่ากับ สี่ร้อยแปดสิบ ลูกบาศก์นิ้วค่ะ และส่วนที่สามค่ะ ส่วนที่สามนะคะ จะเกิดจาก สี่คูณสี่ และคูณ สิบห้า ค่ะ ตรงนี้คือ สี่ ตรงนี้คือ สี่ นะคะ และสูงคือ สิบห้า เท่ากัน คำตอบก็คือ สองร้อยสี่สิบ เราได้แล้วว่าปริมาตรส่วนที่หนึ่งได้ เจ็ดร้อยยี่สิบ ปริมาตรส่วนที่สองคือ สี่ร้อยแปดสิบ ปริมาตรส่วนที่สามคือ สองร้อยสี่สิบ ลูกบาศก์นิ้ว ดังนั้นนะคะ ปริมาตรของรูป ปริซึมรูปนี้นะคะ จะเกิดจากการนำ เจ็ดร้อยยี่สิบ บวกกับ สี่ร้อยแปดสิบ บวกกับ สองร้อย สี่สิบ ค่ะ คำตอบที่ได้จะได้เท่ากับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ลูกบาศก์นิ้วค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าเราใช้ความรู้ในเรื่องของ การหาปริมาตรทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก จากสูตรพื้นที่ฐานคูณสูง เรา จะมาในลักษณะแบบไหน ถ้าเราสามารถแบ่ง แบ่งรูปปริซึมนั้นๆออกเป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากได้ แล้วนำ แล้วนำทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากที่เราแบ่งได้ทั้งหมดแล้วเนี่ยมารวมกัน เราก็จะได้เป็นปริมาตรของรูปเรขาคณิตสามมิตินั้นๆได้เลยค่ะ แล้วถ้าเป็นรูปนี้บ้างล่ะ เราจะยังใช้การแบ่งอยู่ไหม นะคะ ถามว่ายังใช้การแบ่งอยู่ไหม ยังใช้ได้นะคะ แต่อาจจะยุ่งยาก ถ้าเรามองดีๆนะคะ รูปนี้วิธีการหาเราจะหาจากปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากรูปเต็ม กับปริมาตรทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากที่หายไปแล้วนำมาลบกัน นักเรียนเห็นรูปไหมคะ รูปเต็มนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้รูปเต็มเลยนะคะ เหมือนมันไม่เคย ไม่เคยหายไปมาก่อนไหมคะ รูปเต็มจะเกิดจากอะไรคะ ปริมาตรรูปเต็มจะเกิดจาก กว้างคูณยาวคูณสูง ก็คือพื้นที่ฐานคูณสูงเนี่ยเท่ากับ ห้าคูณสามสิบห้าคูณสามสิบ ได้ออกมาคือ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร จากนั้นเราจะหา เราจะหา ปริมาตรของ ของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มันทำไมคะ ที่มันหายไป นั่นคือกว้างเท่าไหร่คะ กว้างสี่ ยาวสิบ สูง ห้า นะคะ หรือ สี่คูณห้าคูณสิบ ก็ได้นะคะ เหมือนกัน คำตอบที่ได้จะกลายเป็น สองร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร ทีนี้เราได้แล้วใช่ไหมคะ เราได้แล้วว่าปริมาตรรูปเต็มได้ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร ปริมาตรส่วนที่หายไปคือ สองร้อย ดังนั้นปริมาตรของรูปเรขาคณิตสามมิติที่โจทย์ต้องการจะเกิดจาก ห้าพันสองร้อยห้าสิบ ลบกับ สองร้อย คำตอบก็คือ ห้าพันห้าสิบ ค่ะ เห็นไหมคะว่าในการหาปริมาตรของรูปเรขาคณิตสามมิติที่ประกอบไปด้วยทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากหรือปริซึมสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ เกิดจากการหาสูตรเดียวเลยคือพื้นที่ฐานคูณกับสูงนะคะ ถ้าเป็นรูปที่เรา สามารถแบ่งนะคะ แบ่งเป็น ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากได้หลายๆรูป เราก็หาแต่ละรูปแล้วนำมาบวกกันนะคะ ก็จะเป็นปริมาตรของรูปเรขาคณิตทั้งหมด หรือลักษณะที่อย่าง อย่างหน้าจอตอนนี้ก็คืออะไรคะ เป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากแต่มีส่วนที่มันหายไป วิธีการก็คือหารูปเต็มก่อน แล้วก็หาส่วนที่หายไปนะคะ แล้วก็จับมันมาลบกัน เพราะนั้นในการหาปริมาตรทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากไม่ว่าจะมาในลักษณะแบบไหนก็ตาม เราสามารถหาได้จากสูตรเดียวเลยก็คือพื้นที่ฐานคูณสูง หรือ ความกว้างคูณความยาวคูณความสูงนั่นเองค่ะ ครูฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ